สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกแตงกวาครับ ว่าปลูกยังไงให้ได้เงินเร็วได้เงินดีครับ ก่อนจะลงมือปลูกเราก็ต้องรู้วิธีการต่างๆครับ เพราะว่าการปลูกแตงกวานี่มีขั้นตอนเยอะ ความละเอียดอ่อนเยอะครับ และยังมีเทคนิคที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเราก็อย่าไปเสียเวลาครับกับแตงที่เป็นโรคครับ อย่างเช่นถ้าเกิดมันมีเพลี้ยไฟมาลงแปลงของเราเนี่ยครับก็อย่าไปเสียดายครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพลี้ยไฟมันลงมันจะลงทั้งหมดทั้งแปลงเลยครับ ถ้าเกิดเราจะฉีดยาเนี่ยครับมันก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่าแตงเพิ่งจะเกิดได้ประมาณ 5-10 วันอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดมีเพลี้ยมันก็ทำให้เราเสียเวลาครับ อย่าไปเสียดายครับ ให้ไถทิ้งแล้วก็เตรียมปลูกใหม่เลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแตงมันแกนครับ เพราะว่าวัชพืชไปแย่งสารอาหารของแตงของเราครับ แบบนี้ก็ไถทิ้งครับ ไม่คุ้ม เรายอมเสียตรงนั้นดีกว่าครับ อย่าไปเสียเยอะกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นยาเอ้ยปุ๋ยเอ้ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แตงก็ไม่เต็มแปลงครับ ตรงนั้นตายต้นแถว ตรงนั้นตายกลางแถวปลายแถวประมาณเนี้ยครับ แบบนี้เราก็ปล่อยปุ๋ยไปมันก็ไม่เต็มแปลงครับ ปุ๋ยมันก็เราก็ปล่อยไปหมด มันก็ทำให้เราสิ้นเปลืองครับ ผลผลิตที่ได้มันก็ไม่คุ้มครับ แล้วเราก็ต้องพิจารณาดูครับ ไม่ต้องยืดเยื้อให้เสียเวลาครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาครับ แล้วอีกอย่างครับก่อนคุณจะไปลงมือทำเนี่ยครับทำแปลงสวนแตงอะไรประมาณเนี่ยครับ คุณต้องมั่นใจว่าคุณสู้ไหวด้วยนะครับ เพราะว่าไหนจะแดดร้อนอีกครับ ดังนั้นคุณต้องมาลองทำดูก่อนครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือต้องขยันครับ เอาใจใส่ ปลูกแล้วเราก็ควรหมั่นลงมาดูแปลงครับ เราควรดูทุกวันครับแปลงของเราครับ เพื่อป้องกันพวกศัตรูมาลงแปลงของเราครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดวันหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยบางทีมามันก็ลงไปแล้วครับ เราก็ป้องกันอะไรไม่ได้ครับ แต่เราหมั่นสำรวจทุกวันนี่เราก็จะรู้ว่ามันมีจุดบกพร่องตรงไหนครับ มีแมลงลงตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคุณปรับตัวได้คุณก็ทำได้ครับ แล้วอีกอย่างครับ ถ้าคุณเคยเป็นแบบเจ้านายคนอะไรมาประมาณนี้ครับ ใหม่ๆก็ฮึกเหิมครับ หลังๆมาก็ไม่เอามันก็ทำให้เราขาดทุนครับ ใจคุณต้องสู้ด้วยครับ เพราะการปลูกแตงกวานี่หนักกว่าก่อสร้างเลยครับ แต่เวลารับเงินนี่ชื่นใจครับ บางวันก็รับหลักพันถึงหมื่นเลยครับ อยู่ที่การทำมากทำน้อยครับ สมมุติว่าคุณปลูกอยู่ 24 ร่องครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณต่อวันนะครับ ประมาณ 4-5,000 ครับ เราอยากได้มากกว่านี้รอบหน้าเราก็เพิ่มอีกหน่อยครับ แปลงนี้ปลูก 24 รอบหน้าเราก็ปลูกสัก 30 อย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้คุณได้เงินเพิ่มครับ สำคัญใจต้องสู้ด้วยนะครับ แล้วเคล็ดลับอีกอย่างครับ สมมุติว่าถ้าคุณทำสองคนผัวเมียเนี่ยครับ ในการทำครั้งแรกก็ทำแค่2งานก่อนนะครับ เพราะว่าทำเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ ในสายตาคุณก็อาจจะว่าน้อยครับ แต่พอแตงโตขึ้นมานี่ครับ มันก็จะมีการมัดยอดอะไรอีกมากมายเลยครับ ใจคุณอาจบอกว่าน้อยไปครับ2งาน แต่คุณอาจจะคิดว่าทำ1ไร่สบาย คุณก็ต้องลองดูครับว่าทำไหวไหมครับ แต่มันก็จะเป็นผลเสียครับ เพราะว่าคุณเพิ่งจะเป็นมือใหม่ครับ เพราะเวลาเรามัดยอดไม่ทันเนี่ยครับ มันก็จะเลื้อยไปทั่วแล้วครับ แล้วก็แก้ไขไม่ได้เลยครับทีนี้ ดังนั้นจึงแนะนำครับ เพิ่งเริ่มทำนี่ก็ทำแค่2งานกำลังดีครับ เคล็ดลับอีกอย่างก็คือการที่คุณทำ2งานเนี่ยครับ คุณก็ต้องทำต่อแปลงด้วยนะครับ คุณหยอด2งานแรกได้20วันอย่างเงี้ยครับ2งานที่2คุณก็ต้องหยอดต่อเลยครับ เพราะว่าแปลงแรกเราเก็บ แปลงที่2เราก็มัดยอดเนี่ยครับ ถ้าทำแบบนี้คุณก็จะได้รับเงินไม่ขาดเลยครับ ได้รับทุกวันเลยครับ ถ้าคุณทำต่อแปลงได้นี่สุดยอดเลยครับทำน้อยแต่ได้เงินทุกวันครับ อย่างสมมุติว่าคุณทำ2งานเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวัน คุณก็ได้เงินวันละ 3,000 บาท หลังจากคุณเก็บแปลงแรกไปคุณก็จะต่อแปลงที่2เลยครับ จะทำให้เรานี่ได้รับเงินทุกวันเลยครับ ก็ตกวันละ 3,000 ครับ แล้วคุณก็ทำงานแค่ครึ่งวันเองครับ ส่วนการขายเราก็ต้องทำการคัดขนาดให้ได้ตามที่ลูกค้าเขาต้องการด้วยครับ จะทำให้เราได้ราคาครับ ถ้าเราไม่คัดไม่แยกพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อเราก็ให้ราคาถูกครับ เพราะว่าเป็นราคาเหมารวมประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับในการแนะนำวิธีปลูกแตงครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ